มาครับวันนี้เราจะมาเปิด ticket กันนะครับผม100 รอบนะครับผมมาดูกันเอ้ย10 รอบนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง100 อัน ปั๊บทีแรก รู้มือครับปั๊บทีสอง VIP ดำไม่เอาครับกาครับทีสามขอปืนได้ไหมดีๆอ่ะ ไม่ใช่ปืนนี่น้องเบ้า ทีสี่ ไม่ใช่ปืนนี้ดิ อุ้ยกระเป๋าอ่ะทีห้า ทีหก นี่ไง UR มาอีกแล้ว UR มาอีกแล้วทีเจ็ด ตัวละครมาดีป่าวะ ตัวเดิมของดีทีแปด หัวดำ ทีเก้า ที10โยกตู้หลอก โอ้ก็ประมาณนี้นะครับก็อุ้ยเฮียได้ดียะ รอบก่อนก็ได้ปืนนี้นะครับรอบนี้ก็ได้ปืนนี้เนี่ย2/2ละ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่า ไปกัน
มันไปไหนแล้ววะ มันหายไปไหนแล้วอะพี่
ปิดโลด้วยปิดโลด้วยปิดโลด้วยหยุดอ่ะชนะแต่เดิน
พี่ธนวัฒน์ข้างล่างพี่
เห็นแล้วละ
หลัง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 
รออยู่
มันบอกกันข้างล่างพี่
รอมือที่สามอยู่
มันแตกแน่มันแตกแน่มันแตกมันแตกมันแตกพี่รวดเลย
แตก
พี่อากงอากงอากงยิงอากง
ยิงไหนยิงไหนอยู่ไหนวะ น่า ทุกเม็ดเลย
ขอลงไปเลยพี่เอาแตก
แตก
พี่ไก่เก็บเลย
ยังคลิปได้ยัง หายไปไหนอะ
สองไหนสองตัว
เห็นแล้วละ
โดนเข้าหลังนั้นได้นะหัวทองอ่ะหัวนั่น
ทุกเม็ด หัวทองเจ็บจัดเลยตัวทองเจ็บจัดเลย แตก ธานอสดิได้ปะ แตก ได้ธานอส อุ้ยสะสมได้เท่าไหร่2,000ตามชั้นหนึ่งเลยอะเฮ้ยจังหวะนี้แหละมันออกแน่ไม่ห่าว เพื่อนมาอยู่ไหนอะอะไรออกอะ
ไม่รู้ยังไม่เห็นใครเลยพี่ตอนนี้
อะไรดิ ยังไม่โดนแล้วมือ
มันอยู่ไหนกันวะ
ข้างบนปะ อยู่ในโซนตัวเนี้ย ชนะไม่โดนไปแล้วนครสวรรค์ ทุกเม็ดทุกเม็ดเลย
เอาอยู่พี่เอาอยู่พี่เอาอยู่พี่
แตก
แตก
ได้ปะ
ไปเก็บ
ได้หัว
User joined your channel.
เหรอ
พี่โดนเหรอ
รออะไรอะเต็มไปหมดอะ
ว่าอยู่แล้วมวยคนไหนจะเล่น
<laughs> แสนชัยดิ
เดี๋ยวเห็น
แตกสนับแตก
สวย
ธนูทุกเม็ดจะแตกไม่พลาด พลาดแล้ว ไม่ตาย ลองนะลองนะ
มันอยู่
วิ่งมาละ
โดดไหมมันโดดหาพี่ปะ
ไม่
มันตกไปตัวหนึ่ง
เอาไง
วายโคตรแรงเลย โดนอะไรวะโคตรแรงเลยเว้ย
เวทเปล่า สองห้าทุบไปเลยจะแตก ทุบไปเลย
วายโคตรแรงเลยโดนอะไรนี่
อายุโอเคทุบไปเลยแตก
แตกเหรอพี่
ไม่รู้ว่า 99.25 ได้ปืนนี้ด้วย แข็งไว้
อุ้ย ที่นี่คมนะ
แข็งใจไว้
ทำเป็นเล่นนะ แอบมันอยู่ อยู่ไหนไม่รู้
เอาหน้าพี่ วัดอยู่
ชั้นสองเหรอ
ชั้นสองไม่รอดไม่รอดแน่
มาแล้ว
ไม่รอดแน่ แตก
ไป ไอเวมันตายง่ายจังวะ
ไม่รู้อะ
มันรอให้หมื่นแน่เลย
ไปก่อนดีกว่าเอาไงดี
ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลย ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเต็บนี้คุ้น
นะพี่
เต็บนี้คุ้น
ไปก่อนพกอะไรอะ
พกอะไรอ่ะ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ทุกเม็ดอายุโอเคทุกเม็ดเลยจะตายทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลยแตก
เดินเลยเดินเลย แตก
กระเป๋าได้ปะเอาต่อต่อ
ได้หัวไอ้ยี่นี่ได้หัว
มาแล้ว
โอ้ยแตก
เป็นรอยเลย
เยอะมากเยอะมาก มาแล้ว
ทุกเม็ดเลย แตกแน่เจ็ดยะโอ้กูมืด
จะพัด
ขึ้นมาใหม่อยู่
โอ้
พวกแม่งหมดเลยดีกว่า
ได้พวกไม่หมดเลย ไอ้แวร์บุ๊กเอ๋ยอยู่แวร์บุ๊ก
<laughs> ไหนวะ เจ็ดเยอะทุกเม็ดเลย ไปวุ้ยเจ็บไปวุ้ยเจ็บแตก
ไป แตก เลยปีละพันปีละพันพี่ตรงนี้เลยปีละพัน
ไปนะไปนะเจ็บเจ็บโดนเยอะเหรอ เจ็บเยอะเยอะเจ็บเยอะเจ็บเยอะพี่ หมุนก่อนรอบนึง ขอย้อนอยู่ไหนวะ
อยู่ชั้นสี่ สองตัวเลย ตัวเขาไปแล้วตัวนึง
รอยิงฟรีไป แต่ไหน
หัวสามหัวสามแตก
แตก หัวตัวชั้นไหนอะ
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ได้ครบได้ครบเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามัน
เรายิงเหรอ เอาปุ๊บยิงปั๊บนะ กูจะโดนเฮียอะไรอีกปะเนี่ยเสียวที่ไปเลย เอานะรอนะสองตัวหลัง ตัวไหนก่อนดีเดี๋ยว
ไม่มีใครลดราคาให้เลยฮะ
รออยู่รออยู่ออกตัวหนึงอะ
ฮะ
ออกสองตัวเลยตามละ
ราคาให้แล้ว
เอาตัวไหนก่อน ตัวนี้ทุ่มไปเลย เจ็บเลยเอ๊ะเป็นอะไรอะ
พี่
กดไอ้นี้เราจะไม่พูดถึง
อีกตัวหนึงอะ ทุ่มไปเลยแตก
ไม่พูดถึง เรื่องนี้เราจะไม่พูดถึงนะฮะ
แตก
เรื่องของที่บรรดาพูดมา
ครับเบียดเลน
โอ้ยมังกรมังกร
สวนนะ ไปก่อน จะบังไอ้จะรอเก็บของแล้วจะบังหาแม่มันเหรอวะ
เฮ้ยตายแล้วเหรอใครไว้โน่
กู
วัดได้เชิงวัดเชิงหน่อยดิ
ได้พี่
วัดเชิงหน่อยดิ
นี่แน่ อัพอุ้ยมืดแค่ในความเป็นจริง
ดูพี่คิวดิดูพี่คิวดิ ดูพี่คิวดิดูพี่คิวดิ
มันเบิดจะ
ดูพี่คิวดิหิวจัดอ่ะ
โอ้
คิวยิงดิ ต้องให้สอนจับมือสอนเล่นอีกแล้ว
พี่พกมันยิงตัวไม่เข้าพกมันยิงตัวไม่เข้า
ไอ้แกจะหลอกจับมือกูแล้ว
ก็พี่คิวยิงไม่โดน
ไม่เข้าก็ตายอ่ะ
ก็เจแปด
เอ็มมาวิ่งตรงพี่ได้ปะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้มันมีคนมาละ มันออกเวียพี่
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว
แตกเก็บไป มีดเจ็บเจ็บเจ็บแตกเก็บไป ก็ค่าแตก
จะตากละแม่งเอ้ย
โดนนะ
จน มาตามหลังมาตามหลังพี่คิว
ออกปะ ออกละ2ชุดละ3ชุดละ
สี่ชุด
4ชุดละเก็บละ
ห้าชุด หกชุด
ทุกเม็ดเลย
เจ็ดชุด
แตก
แตก โอ้โห
ได้แค่หัวกับปืนโอ้ ใครอะชั้นหนึ่งอะเองอะเอาดิฝั่งนี้ฝั่งพี่เนี่ยเดี๋ยวขอสับปืนก่อน อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวหัวดอก
คนยังวิ่งอยู่ ไกลไกลไกล อยู่ไหน
อ๋อเหลือสอง
สวน ทุกเม็ดแตก
อะไรวะตายไม่ยังเหรอ
ทุกเม็ดแตก แตกวีพีแตก เอ้า อยู่ไหนวะ บนสุดบนสุดบนสุด เอา ไม่โดนเลย
ทุกเม็ดเลย
กูยิงไม่โดนเลยโอ้อะไรอ่ะเมื่อกี้
ทุกเม็ดเลยห้องดักไฟห้องดักไฟ
อะไรละ อะไรละรออยู่
มันอึดอะไร
มันขึ้นไปละ
มันขึ้นไปละ
ทุกเม็ดจะแตก ทุกเม็ดเลยตายเนี่ยแตก
แตก ไอ้เหี้ยไก่
พี่ได้ครบ